องสาม
แกร่งอ่ะ บัตรอ่ะพุ่มพุ่มอ่ะพุ่มเข้าปากอ่ะ
เราจะมาวัดอุณหภูมิด้วยเครื่องนี้กันค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในปีที่ผ่านมาเราได้พูดถึงคุณสมบัติหลังคาโพลาร์คูลกันไปเยอะมาก และได้ทำการทดสอบทดลองกันไปก็เยอะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ไปดูย้อนหลังได้ทางเพจ Facebook และช่องทาง YouTube ค่ะ
แต่วันนี้คลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ โพลาร์คูลจะมาทำ Vlog Week พิสูจน์กันให้เห็นอีกครั้งว่าโพลาร์คูลเย็นแกร่งและทนขนาดไหนตามไปดูกันค่ะ วิธีการทดสอบก็คือเราจะวางแผ่นไว้กลางแดดเปรี้ยงๆแบบนี้เลยค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะ อุณหภูมิของเรานะคะ ก็อยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งแผ่นไว้นะคะ สองชั่วโมงแล้วเรากลับมาดูกันค่ะ
หลังจากวางหลังคาทั้งสองแบบทิ้งไว้ครบสองชั่วโมงแล้วเราจะมาวัดอุณหภูมิด้วยเครื่องนี้กันค่ะ หลังจากที่เราวัดอุณหภูมิความร้อนกันแล้วนะคะหลังคาเมทัลชีททั่วไปความร้อนจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดหก องศาเซลเซียส ส่วนหลังคาของโพลาร์คูลความร้อนจะอยู่ที่ สามสิบหก องศาค่ะ วันนี้วันที่สองแล้วเราจะมาทดสอบเสียงกันค่ะ
เพราะคนในเพจเนี่ยถามเรากันมาเยอะมากว่าหลังคาโพลาร์คูลอะเสียงลั่นหรือตอนฝนตกอะเสียงดังหรือเปล่า
หลังคาบ้านหรือหลังคาไหนๆที่อยู่กลางแจ้งโดนแดดจัดตลอดทั้งวันหากเป็นหลังคาเมทัลชีทแบบทั่วไปจะเกิดเสียงลั่นแน่นอน เพราะเมื่อเจอแดดร้อนจัดในตอนกลางวันก็จะทำให้เหล็กในส่วนของหลังคาเมทัลชีทและเหล็กของโครงสร้างที่รับหลังคาขยายตัวก็เกิดเสียงลั่นในทันทีแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นแผ่นหลังคาของโพลาร์คูลที่เคลือบด้วยฉนวนฟิล์มมาแล้วเนี่ยตัวแผ่นจะไม่อมไม่สะสมความร้อนทำให้ไม่เกิดเสียงลั่นไม่ว่าจะร้อนแดดแรงขนาดไหน ยืนยันอีกเสียงจากผู้ใช้จริงท่านนี้
ส่วนคำถามที่ว่าเสียงดังไหมเวลาฝนตก เพราะหลังคาโพลาร์คูลเคลือบด้วยฉนวนฟิล์ม สาม ชั้น ทั้งสองด้าน และหนากว่า ยี่สิบห้า ไมครอน ช่วยทำให้เสียงฝนที่ตกกระทบกับแผ่นเมทัลชีทจากปกติเป็นเสียงแหลมแบบแสบหู ก็กลายเป็นเสียงทุ้มที่สบายหูยิ่งขึ้น
หลังจากที่ทำการทดลองด้วยการฉีดน้ำซึ่งเป็นการจำลองสถานการณ์ฝนตกนะคะด้วยระยะ ห้าสิบ เซนติเมตรเท่ากันปรากฏว่าหลังคาเมทัลชีททั่วไปมีเสียงดังกว่าหลังคาโพลาร์คูลถึง สิบ เดซิเบลเลยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำการทดสอบความแข็งแกร่งของแผ่นกันค่ะ
โอเคค่ะ คอนเทนต์ Vlog Week เจ็ด วันของเราวันนี้เดินทางมาถึงวันที่ สาม แล้ว วันนี้เราจะมาทดสอบความแข็งแรงของแผ่นหลังคากัน ด้วยอันนี้ หลังจากที่ทำการทดลองนะคะ จะเห็นได้ว่าหลังคาเมทัลชีททั่วไปเกิดรอยบุบและแผ่นถลอก ส่วนหลังคาโพลาร์คูลไม่เกิดรอยบุบ แต่มีรอยถลอกเล็กน้อย ซึ่งรอยถลอกนั้นไม่ได้ทำลายถึงเนื้อเหล็ก เพราะมีฉนวนฟิล์ม Nano Heat Shield Technology เป็นชั้นฟิล์มป้องกันเนื้อเหล็ก มีความแข็งแรงและทนทาน
หลังจากที่เราทำการทดสอบความแข็งแรงของหลังคาไปแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าหลังคาบางส่วนเกิดรอยขึ้นค่ะ
วันนี้เราจะทำให้รอยชัดขึ้นด้วยนี่ เพราะเมทัลชีทในปัจจุบันจะถูกเคลือบด้วย เอ แซด หรืออลูมิเนียมซิงค์ที่เป็นตัวป้องกันการเกิดสนิมอยู่ แต่หาก เอ แซด ถูกทำลาย แผ่นหลังคาก็จะเกิดสนิมเร็วขึ้น แต่หลังคาโพลาร์คูลที่เคลือบด้วยฉนวนฟิล์มป้องกันไว้ถึง สาม ชั้น มาดูกันว่าหลังคาของเราจะเกิดสนิมหรือเปล่า
ที่เราทำการวางเศษวัสดุเศษเหล็กแบบนี้ไว้เพื่อสื่อให้เห็นว่าหลังการติดตั้งหากช่างไม่ได้เก็บกวาดหรือทำความสะอาดให้เรียบร้อย บนหลังคาอาจทำให้เกิดสนิมได้ เนื่องจากอุปกรณ์ที่ลืมไว้บนหลังคาจะสัมผัสกับอากาศและความชื้นทำให้อุปกรณ์เกิดการกัดกร่อนและเกิดสนิมขึ้น ลุกลามไปยังหลังคาได้
แล้วเราจะทิ้งหลังคานี้ไว้ให้โดนแดดโดนฝนจนถึงวันที่เจ็ดค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาทำความสะอาดกันดูค่ะ เราจะใช้ฟองน้ำเช็ดคราบสกปรก และที่หลังคาโพลาร์คูลไม่เกิดสนิมนะคะ ก็เพราะผลิตจากวัสดุเทคโนโลยีคุณภาพสูง เคมโปรูฟเป็นชั้นฟิล์มที่ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องโครงสร้างในทุกสภาพอากาศ ชั้นฟิล์มของเคมโปรูฟมีความทนทานสูงต่อกรดและด่าง จึงทำให้หลังคาของคุณได้รับการปกป้องตลอดเวลา
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Vlog Week เจ็ด วันท้าพิสูจน์ว่าใครแกร่งกว่า พิสูจน์แล้วเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าหลังคาโพลาร์คูลเย็นแกร่งทนกว่าทุกด้านจริงๆเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของการป้องกันความร้อน หลังคาโพลาร์คูลสามารถป้องกันความร้อนและสะท้อนความร้อนได้ดีกว่าหลังคาเมทัลชีทธรรมดา ห้าถึงสิบ องศาเลยทีเดียว
เรื่องความแข็งแรงเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าหลังคาโพลาร์คูลของเราเนี่ยมีความหนาตั้งแต่ ศูนย์จุดห้าห้า ถึง ศูนย์จุดหกห้า มิลลิเมตรเลย
ซึ่งเหล็กที่ยิ่งหนานะคะ ก็ยิ่งดี ยิ่งทนแรงกระแทกได้มากขึ้น สามารถช่วยซอฟเสียงเวลาฝนตกได้ดีด้วยค่ะ
สุดท้ายแล้วปัญหาสนิมคือเรื่องหนักใจของใครหลายๆคน หลังจากการทดสอบไปแล้วทั้งฝนทั้งแดดทั้งเจ็ดวันที่ผ่านมา สนิมก็ยังไม่ขึ้นสุดยอดจริงๆเลยค่ะ ก็เพราะหลังคาโพลาร์คูลผู้นำเมทัลชีทเคลือบฉนวนฟิล์มเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทย เมทัลชีทผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง เทคโนโลยี nano heat insulation คุณภาพมาตรฐานจากเยอรมัน ฉนวนฟิล์มคุณภาพไม่หลุดไม่ล่อน ไม่เป็นมลพิษต่อผู้อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อม ด้วยคุณสมบัติเฉพาะของโพลาร์คูล ฉนวนฟิล์มป้องกันการกัดกร่อนไม่เป็นสนิม ทำให้หลังคาของคุณมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน บ้านสวยทนและคุ้มค่าไปอีกนาน
โพลาร์คูลมีสินค้าให้เลือกหลากหลายรุ่น และขนาดความหนา เริ่มด้วยรุ่น Grand Luxury ความหนา ศูนย์จุดหกสาม มิลลิเมตร มีมอก.รุ่น Diamond Type ทู ความหนา ศูนย์จุดห้าห้า มิลลิเมตร มีมอก.รุ่น Luxury Type ทู ความหนา ศูนย์ จุดหกห้า และรุ่นใหม่ล่าสุดที่สุดแห่งนวัตกรรมหลังคา Polar Cool Sign โดดเด่นเรื่องทำความสะอาดตัวเอง Self Cleaning ศูนย์จุดหกสาม มิลลิเมตร มีมอก.หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะสร้างบ้านหรือรีโนเวทหลังคา สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกช่องทาง Official ของ Polar Cool เลยค่ะ
และฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องโพล่าคูลและฝากติดตาม TikTok โพลาคูแบนกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับบ้านสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ หรือว่าเป็นตอนเอิญพูดซุ่มซุ่มเจ้าตัวนี้ <laughs> วันนี้เราจะทดสอบให้รอยนั้นใช่ <laughs>